เอาละครับ ครั้งนี้มาเปิด ไอ้นี่กันดีกว่า Best ห้าร้อยนะครับ โอ้โห เหลือเชื่อว่ามันจะมีนะครับ Best ห้าร้อย ลุ้น World Best นะครับ บี ดับเบิลยู อยู่ไหน นี่ สี่สิบสอง ใบเลยนะครับ อยากรู้ว่านักเตะ นักเตะ World Cup มีกี่คนนะครับ สมมุติมันมีสักหกร้อยคนละ มันจะต่างอะไรกับการ์ดออ อนักเตะ World Cup นะครับ อ่ะ มา รัวไปเลย สี่สิบสอง ใบครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ เอาไงดีวะเนี่ย ต้องใจปั้มหน่อยนะครับ เปิดมาให้หมดไปเลย โอเค งั้นเรามาเปิดการ์ดลุ้น นักเตะ World Best ให้หมดเลยนะครับ สามร้อย สองพันสิบ ครับ สเคอร์เทล มาร์ติน สเคอร์เทล สามร้อยศูนย์เจ็ด ครับ โห มิเกล อาร์เตต้า สมัย สมัยเป็นโปลิโอหรือเปล่า โอ้โห สามร้อยศูนย์แปด นะครับ สงสัยต้องทำเป็นสอง part แล้วแหละ XI มานี่โลกแตกแน่ครับ แบบ ไม่เคยมาสักที สังเกตนะครับ พวกเปิดเยอะๆเนี่ยจะไม่ค่อยมาครับ พวกแบบเปิดทีละใบสองใบเนี่ยจะมาครับ โอเค ท็อป สามร้อย World Cup แยกเดียวนะครับ มาลตินโยนะครับ เหลือ สามร้อยเลย เดี๋ยวจัดหมวดให้มัน ดูพิเศษหน่อยแล้วกัน สามร้อย สองพันสิบสี่ ครับ อ่า โอ้โห อ่า ได้ตัวเป็นหมื่นทั้งนั้นเลยเนี่ย มันดีเพราะหน้าหล่อใช่ไหมนะ แต่หน้าชัดดีนะครับ มาที่ ปี สองพันสิบเอ็ด มั่งนะครับ best สามร้อย ครับ ลุ้น World Best ชื่อสีฟ้าๆยังไม่มาเลยนะ โอ้ หนึ่งแสนตัวแรกนะ วันเดอร์วาร์ทุกครั้งต้องมี ชื่อสีฟ้าปรากฏนะครับ จะดูว่าจะทำลายสถิติหรือไม่นะครับ มา ต่อนะครับ best สามร้อย World Cup นะครับ ลุ้น World Best ลีคุนโฮนะครับ เฮ้ย ทำไมนักเตะ World Cup ถูกจังเลย เมซุตโอซิลนะครับ นี่ขนาดสแตทเจ็ดสิบแปดครับ อ่า บัวเต็ง เชสฟาเบกัส ปาร์คโจฮู โครเซ่ครับ ซาวี่ครับ โอ้โห จะเป็น best สามร้อยนี่ ไม่เป็นไร เข้ามาที่ สองร้อย แล้วนะครับ สองร้อย สองพันสิบสี่ อีก สามสิบสาม ใบครับ เก็บมาได้ไงวะเนี่ย มาร์ติเนสครับ คาซิยาส ย้ายนะครับ ย้ายไป ปอร์โต้หรือเปล่า จำไม่ได้ เฮ้ย ตัวแจ่มเยอะไป อ้าว พอได้มาต้าแล้ว โอเคครับ เคลียร์แป๊บหนึ่ง เคลียร์เยอะเลยแหละ best สองร้อย ปี สองพันสิบ ลุ้น World Best ครับ เฮ้ย เบิ้ลไว้เบิ้ล แม่ มีน้อยยังเบิ้ลอีกนะครับ สองพันสิบสี่ best สองร้อยครับ มอนโตย่าครับ คาวานี่ครับ คิสมอริง ฮะ เบิ้ลทำไมเนี่ย โอ้โห ตัวเบิ้ลเยอะนะครับ สองร้อย สองพันเจ็ด ครับ กาโก้ มาติน เบนเนอร์ นอยเออร์ เฮ้ย เดี๋ยว สองพันสิบ เก็บไว้นะครับ สองพันสิบ ต้องเก็บไว้ เพราะมันมีค่าค่านะครับ มา สองพันสิบสี่ อีก ยี่สิบ กว่าใบ กูตินโญ่ครับ ทาบาเลต้าครับ มาทูดี้ครับ โมราต้า ว้าว กาโซล่า โอ้โห ดังๆงั้นฮะ โอ้โห ตัวดังๆนั่นเลยครับ เฟรนี่ครับ เบนเทเก้ครับ โอ้โห ตัวดังมาหมด เจอร์ราร์ด ย้ายมาโก เกเซ่ครับ ฟานเกาครับ ย้ายไปเชลซีนะครับ โอ้ ตัวดังหมดเลยวะ ใครเนี่ย แพงวะ เบนเตเก้อีกแล้ว ซาวี่ครับ นี่ก็ย้ายครับ คาวานี่อีกแล้ว โอ้โห เกลียดการตีบวกเหลือเกิน ฟองดิเบอรี่ครับ อารอนโซ อุ้ยดีว่ะ สองพันสิบ เก็บไว้ก่อนนะครับ ศูนย์เจ็ด สองร้อยครับ ชิโก้ซินวา รอยคีน เดฟโฟเอฟล่าครับ โอเคหมดละ ศูนย์หกครับ สองร้อย มัชเชราโน ศูนย์แปด สองร้อยครับ เรนเจอร์ โอ้โห สองพันสิบสี่ น่าจะดีสุดแล้วมั้งครับ สองพันสิบเอ็ด ครับ มาเซโลครับ นี่ลูนี่มาหน่อยดิ คากาวะนะครับ โอเคหมด สองร้อย World Cup นะครับ แตว มินเนอร์นะครับ โอเค มาที่ หนึ่งร้อยแล้วนะครับ Best ร้อยศูนย์เจ็ด ดิสตินครับ Best ร้อย ไม่เอาคละปีไว้ก่อน ศูนย์เก้า ครับ ศูนย์เจ็ด ครับ โรบิน ฟานเพอร์ซี่ ศูนย์หกเก้า ใบครับ Best ร้อย X ไอ หรือ World Best ยังไม่ออกนะครับ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ ใครที่เปิดได้ทีละใบ สองใบ สามใบ เปิดไปเลยครับ ผมเห็นส่วนใหญ่ก็ได้จากการเปิดสไตล์นั้นทุกทีเลยครับ เฮ้ย ไมคอนเว้ย ศูนย์หก โหรอเหล่าเชียวแหกใครดีครับ เบนเทเก้ก่อนเลยนะครับ หน้าก็ตะลึงแล้ว ตะลึงว่าติดไง หน้าตะลึงว่าแตก ไอ้บ้า ตะลึงไหมหน้าตะลึงไหมอ่ะยิ้มยิ้มติด แม่กัดริมฝีปากด้วย ฮะ โอ้ยมันแตกง่ายอย่างงี้วะ จะเปิดมาทำไมเนี่ยฮะ เปิดมาก็แตก ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับแตกตีแตกติดกันนะมันเกี่ยวกับพวก stat เนี่ยครับ ถ้า stat สูงเนี่ยตีขึ้นบวกสองยากนะ เพราะเมื่อกี้ overall มันเกินแบบเกินเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนะผมว่าตียากนะ ไม่รู้ปรับใหม่หรือไง เมื่อก่อนไม่เห็นแหกขนาดนี้เลย เนี่ยครับ สแตทน้อยๆ มันจะ ตีไม่ยากครับ พอพูดงี้ทีไรอะ ความแหกมาเยือนทุกที อุ้ย รอดไป รอดไป อะไรวะ แหกอยู่สองตัวนะครับ ตัวละแสนกว่า ตีติดก็แบบขึ้นเป็นแบบสี่แสนแหละ โอ้โห แก่แล้วก็เลย น็อกไปเลยนะครับ อ้าว เบสสองร้อยยังอยู่นะครับ เวิลด์คัพ คากาวะครับ ทิมฮาวเวิร์ด มาร์ติเนส นะครับ โอเค เราใกล้เข้ามาแล้วแหละ นี่เปิดปี สองพันสิบ ไปหมดแล้วเนี่ย แย่จัง เบสร้อยปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ลุ้นอัลฟาเก้า บัวเจ๊ง เป๊ะๆออกมาอย่างละแสนเลยครับ พี่เกียรติพูดว่าลุ้น World Best แล้วไม่ลุ้นเลยนะฮะ คาซิยาสครับ อินเนสตา สุดท้าย เปลเดเซโกนะครับ โอเค เข้ามาถึง อ่ะ เบสร้อยยังอยู่นะครับ คละปีครับ ลูก้าโทนี่ ศูนย์เจ็ด โห ต้อง ศูนย์หก ตอตติครับ โห เชลวาคอต กูคูปครับ แพทริก เอฟราครับ อ่ะ หมดแล้วเหรอ เราไวจัง เข้ามาที่ ห้าสิบแล้วนะครับ ศูนย์หก สามใบ เบส ห้าสิบ วันเดอร์ฟาสครับ เวสต์บราวน์ โค โรจูเร่ครับ มาที่คละปีนะครับ เหตุที่ต้องแลกคละปีเพราะว่า มันกระจายความเสี่ยงนะครับ บางปีมันถูกไปเงี้ย เบส ห้าสิบ ไม่ค่อยได้แล้วนะครับ มา ยาย่าตูเล่ครับ ศูนย์เจ็ด สไนเดอร์ครับ ปี สองพันสิบ นะครับ อะไรนะ มา มาเทอร์สเตอร์เกนนะครับ เฟลานี่ สองพันสิบ โอเคเลยนะครับ มาชเคราโน โอ้โห แสงสีฟ้ายังไม่มาเลย อาราบาครับ โอ้ย ยังไม่ <laughs> อีกสองหมื่นเองแสงจะขึ้นแล้วนะครับ มาครับต่อครับ ฟองลิเบอรี่ครับ วานเพอร์ซี่ครับ เทียโกซินวา บาโลเตลลี่ และสุดท้าย โอ้โห เฟเชอร์ อาราบาก็ไม่ช่วยเลยนะครับ นี่ครับ แลกเชลนะครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับ มาเปิดงานนี้เลยครับ best ห้าสิบ นะครับ World Cup มาครับใบแรก เปา กูนาเกโร่ครับ ไม่ถึงล้านนะครับ ต้องถึงล้านแล้วจังหวะนี้ อ้าว โอ้โห สำหรับครั้งนี้ก็รอดไปครับ มีนักเตะมูลค่าเกินหนึ่งล้านชื่อสีฟ้าขึ้นมานะครับ รอดไป ทุกครั้งต้องออกนะครับ โอเค สองพันสิบ ขออนุญาตเก็บไว้ครับ มาที่ สาม เบส สามสิบ นะครับ สองพันสิบสี่ อยากได้อะไรนะครับ อยากได้ซัวเรสครับ มา ซัวเรส สาม สอง หนึ่ง ซินวา เอ้ย เปิดเลยแล้วกัน กาก้าเดี๋ยวค่อยไปซื้อเอาแล้วกันนะครับ เปิดไปเลย เฮ้ย บุสเกต เฮ้ย ปี สองพันสิบ เจ็ดสิบสาม แต่ทำไม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบ มันโหดจังวะ โคตรโหดอ่ะ เจ็ดสิบเก้า มั้ง เล่นดีด้วย มาครับ เบส สามสิบ สองพันสิบ ครับ สาม สอง และหนึ่ง โอ้โห บาซ่ามารัวๆแต่ซัวเรสไม่มา อันนี้เปิดทิ้งไป อันนี้ด้วยแล้วกันครับ แถมนะครับ สองพันเจ็ด best สองร้อย best สองร้อยโรนัลดินโญ่บวกห้าพอ พอแล้วมั้ง แป๊ว บวกสามด้วยใครเนี่ย บราว บราวไหนไม่รู้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เปิดเยอะมากนะครับ การ์ดลุ้น World Best แต่ไม่ได้ World Best สักใบนะครับ น่าจะเปิด น่าจะเปิดเป็นร้อยใบครับ ก็ได้ Daniel Sturridge มาตัวเดียว ราคา สี่ล้านสี่นะครับ ก็อันนี้มันก็ได้มาจากสมัยที่มันแลกเชลแล้วมันก็ได้มานะครับ ไม่ได้ได้มาจากกิจกรรมเลยนะครับ ได้มาเสียตังค์นะครับ โอเค ลาไปด้วยสเตอร์ริดนะครับ คมแล้วก็เร็วนะครับ มีความเร็วมาก แต่ว่าโดนเบียดง่ายไปนิดนึง แต่ก็เวลาผมเจอก็คนที่เขาเล่นเป็นจริงก็โหดจริงครับ สเตอร์ริด โอเค ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นอะไร ติดตามกด Subscribe ไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ